ชูรส
น้ำบีเด้อ
น้ำบีบ่ ว่าที่นี่ใส่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องสายเปเล่ครับ นี่ผมไปใส่กุ้งครับ ใส่ต้มกุ้งมาแห้งกุ้ง ได้หลายครับ ก้อยกุ้งแซ่บๆ ครับ ก้อยกุ้งผมจะตำกินเลย ตำกุ้งเอา แล้วก็ได้ปูพร้อม เฮ็ดเมนูพร้อมอีกนะครับ ต้มกะปูครับ ใส่ตุ้มคอนโดได้เลยครับ ได้ ใส่หน้าบาพันครับ ถ้ามื้อนี้ฝนตกพายุเข้า ต้มกะปูมันๆ กินครับ แซ่บๆ ครับ ก้อยกุ้งตำนะ รอส้มครับ ขอกันครับ ยามเช้าครับ ฝากขึ้น ตำแจ่วพริกสด กุ้งสดๆ ลงไปเลย
ทำไม่ได้
ชูรส น้ำบีบ่ ว่าที่นี่ใส่นี่ ตายแล้วว่าที่นี่ ก้อยขมครับ ใส่น้องป้อนเข้าไปละ
ดีแท้ไอ้เหรอ เข้มไม่ว่ะ
เนี่ย แล้วแต่ว่ามันสิขมก็ปล่อยกิน เอามีดมาครับ ปาดครับ
เอาอยู่บ่เนี่ย
เรียบร้อย
เอาไปหาเที่ยวกัน โอ้ยหันละ
ก้อยเหนียวก้อยเหนียวครับ
คือบ่เอาผ้าไว้ทางให้เจ้า กินหยังโอ้ยบักกอกบ่มีเนาะ
ก้อยกุ้งครับจุเนื้อ อ้อมหอยครับครัวเนื้อครับ กุ้งสดพ่อ มาครับมากินข้าวด้วยกัน ที่เด็ดไม่เหลือ ก้อยกุ้งครับ สามขาบผมวัดกุ้ง ผมดำ เขาก้นแล้วนอนเบิด
เอาเกี่ยวเนี่ย
มันก็สินอนแล้วเฒ่าคนงามก็ดอก เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิกลับได้ล่ะ
บ่ได้เกี่ยว
โอ้ แม่ก็ได้
นอนมาครับนอน เกือบต้องมับ
ให้เกี่ยวโก้งให้ดำเอาก็นอนบ่
บ่ ไม่รู้ว่าลมอะไร
หืม
ลงแต่ว่า ไม่ค่อยลมอะไร
มันเป็นจั่งซี้
หนัก ดูสูง
บ่แม่นลุงบ่ไปทางที่ไหนสิ มันสิใช่น่ะน้องเสือซั่น เฉพาะแม่มันสูง
ปลาไปกินด้วยพ่อแก้ววะโอ้ใส่กุ้งบอกอยากปลา
ปลายังทรงบ่
ใช่ดี นี่คือขี้เกียจอีหลีเต็มคู่เลย
น้องคนขี้คร้านเลี้ยง
เลี้ยงง่วนอย่าง ข้อแดงไหม
ฝนตกก็สิเลี้ยงง่ายซะบ่ <laughs>
ดูว่า มันเป็นจังไดเนาะแต่เนาะ เบิ่งเนาะเอือด ตอนนี้น้ำแล่นล่องเลย
อืมอ้าวบ่ไหล
เป็นร้อนเป็นยังไง
บ่ปานใด ว่าแบบนี้ หิน
บักแตง ฉีดเอาเด้อนี่ได้ผลเลยเด้
ธรรมชาติ
อืม น้อยๆ เป็นหมากเลย ว่าสิ หามาปลูกน้ำสวน หอม
ทั่วเลย ทั่วเลยไปปลูก
อืมบ่ทันได้ปลูกจักเม็ดอืม
ต้องปีดังนะ
ในวางมันเนาะ
จังสิงาม ทั่วเก่าแม่ปลูก นี่ของปลาไหลนี่
อืม
อืม
ก็ตาเอาแนวมัน
ปลูกครับกระทู้
นี่เชียงกวงบ่เออกมาถามเพิ่น บ่ทันออกมา
ของหลวงสากับไผเรียบร้อยแล้ว งามแล้วว่าหยัง นี่อ้อมกับปูมาแล้ว เอาน้ำมันนะ ตามเอาน้ำมันนะ
กอกบ่มีบักม่วนโอ้ยหน้าบักขามบ่มีบักกอกบ่
แหละ ทำเด็ก มันมีต้นกอกนะ หน้าบ่หอยอยู่บ่มี
มีตัวหน้า
มันเป็นหมากบ่วะสร้างปีนบ่เป็น มีแวะเอาอยู่ดอก เจ้าไหม
มันเป็นจั่งใดบุในต้นของเราก็บ่เป็น แกงพยอพยอนี่ล้างคือก็
นี่น่ะเก่งกว่าใจกู
นี่ก็บอก
อืม
กุ้งครับ คุยย่างเดียว มีจำเลย อืม ทำไมเราไม่กินน้องเลยหลายอย่าง
กุ้งเต้นก็มี
ข้างห้องขายไปไม่ใช่
ข้าวเหนียวกุ้ง เยอะ
ไม่อ้วนมันอยู่อยู่
บ่
นั่นกับมาเลยคือ
เนี่ยเลย
ไปกับ
ขวดก้อยขวดก้อย ลองคม มา สดเลยลงเกลือเลยครับ นะครับ คำสุดท้ายคำตุ่ แบบ